คือดื้อดื้อแล้วค่ะ ไม่ไปทำงานก่อนนะคะลูก ใครเข้ารั้วมาก็กัดขามันแล้วกัดคอตุกุละง่ำมันพี่เจนกัดเนาะ มันดุจะตายเนี่ยเสือดุไม่มีใครเข้ามาหาหนูเลยเนี่ยเนาะ คนเก่งของแม่น่ะ พี่เจนไม่ต้องล่ำลาแล้วมันลูกพี่เหน่งเขาเพราะหนูมันลูกแม่เนาะ เป็นไงคะเทส โอ้หลับเลย <laughs> กลิ่นใช้ได้ไหมคะลูก นุ่นน่ารักเนาะ นุ่นก็เป็นลูกแม่ไงพี่เจนทำอะไรหน่อยก็ต้องเอาหนูไปพ่วงด้วยอีก เมื่อคืนเนี่ยอยู่ในกรงน่ะลากผ้าไปเป็นผืนเข้าไปในกรงน่ะลืมถ่ายให้ดูน่ะ ตั้งแต่ไม่ได้หลับได้นอนกันเมื่อเช้ามาสลบเลยน่ะอีที่ขังกรงกันนี่ไม่ได้นอนใช่ไหมคะลูกคุยกันทั้งคืนหรือเปล่า หรือช่วยกันสาวผ้ากันไปในกรง <laughs> ผ้าเช็ดตัวเผาเป็นผืนๆแล้วไปอยู่ในกรงนะลูก พี่เจนก็คนน้องไม่ได้ทำใช่ไหมคะลูก คือพี่เจน วันหลังแม่จะตั้งกล้องวงจรปิดที่ว่าใครเป็นคนสาวผ้าเข้าไปในกรง ฮะคะลูก ไม่อยู่บ้านนะ แม่มาหาลูกตอนเย็นนะคะ ไปทำงานก่อนนะคะโอ้ยลำลากันนานเนาะแล้วก็จะไล่ออกกันนี่แหละดูแล้ว นะไปนอน นอนบ้านเราเนี่ยลูกไป อึ๊บนี่ตรงนี้ที่หนูนอนนะคะไปพี่เจนเขานอนเหล่าเต้งข้างบนละ ไปนอนตะลูก โอโอเอเอ ไป ตาย ไม่ตูดด่งจังนะคะเนี่ยเอื้องอะไรวะเนี่ย ตาแบบปิ้มมาแสดงว่าง่วงค่ะเนี่ยนอนนะคะลูก ลูกแม่เนาะน่าสงสารเนาะต้องนอนอยู่บ้าน กูก็อยากจะเป็นมึงมั่ง <laughs> แต่รับร่างก็ได้ไหมเนี่ยฮะอันหนูไปทำงานนะแม่นอนมั่งกูจะนอนทั้งวันเลย ฮะ กูจะนอนหลับทั้งวันละตาพิม นอนแล้วแม่มาแซะออกมากินข้าวนะ คะลูก โยละไม่จะไปละโย โย อ่ะโย โยไม่ได้ค่ะอันนี้คุ้มหัว หนูสติไม่ดีแล้วค่ะแม่หนูจะร่วงแล้วค่ะน้ำหนูเดือดแล้วนะคะแม่ ไปแล้วค่ะ แม่ไปแล้วนะคะคนเก่งของแม่อุ้ยนอนดีๆที่เขาลูกทับขาอันแน่ อ่ะโย มาโอเคเจอกันตอนเย็นนะคะ เอ้ยบ่ต้องเกาหัวก่อนเจ้ขันไงมา เฮ็บเห่ากินมั่งก็มั่งไปเดินงอกมาโย อ่ะโยก่อนโย โย น่ารักเนอะเอาอีกทีเอาอีกทีนี่ FC ยังไม่ได้เห็นฟันหนูเลยเอ๊ะสั่งอะไรลาซาด้าป้าไปยังไม่มานะลูก นี่อาฟันหนูเหรอ <laughs> อาจารย์มินก็เป็นคนฟันหล่อแล้วก็ลูก <laughs> แม่นี่ตลกตลก ฟันพี่เจนเขาเลี้ยงสวยนะพี่เจนเขาไม่กัดไอ้นี่กัดเนี่ยไม้เมยตูเตอร์ก่อนหมดอะ ยังได้กัดขาแม่มัน นายแย่เดี๋ยวมันก็ตบนาย โอ้ยว่าแล้ว